สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ว่างๆก็เลยนำบอร์ดซิงเกอร์นะครับ บอร์ดเจ้าตัวตู้ซิงเกอร์เกตลิสรุ่นดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นบอร์ดดิจิตอล ลุงน้ำตาลก็เลยว่างๆก็เลยเอาลองมา test ก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบใส่ในตัวตู้ มาอันนี้เป็นจออีกจอหนึ่งนะครับยังไม่ได้นี่ ส่วนจอที่เสียบสายไปคือจอเจ้าจอนี้แล้วก็จอนี้ ปุ่มกดอะไรใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ตัวรับแบงค์ไปแล้ว มันเป็น EP คร่าวๆนะครับ ที่ลุงน้ำตาลจะมาเทสบอร์ด ซิงเกอร์นะครับรุ่นดิจิตอลนะครับ ก็ มันจะมีนะครับหลักๆเลย ชุดบอร์ดชุดนี้ก็จะมีบอร์ด มีจอตัวนี้ แล้วก็มีจอเล็กตัวนี้แล้วก็มีปุ่มกดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับตอนนี้ลุงน้ำตาลเนี่ย ใส่ สายไฟสายตัวรับแบงค์นะครับใส่สายไฟเข้านี่นะครับมาจาก Switching Power Supply ตัวนี้ เข้ามาใส่ไฟเข้ามาละ ใส่ อันนี้ตัวรับแบงค์ อันนี้เป็น ลำโพง ชุดสายลำโพง แล้วก็นี่จะเป็น สายของเจ้าจอตัวนี้ นี่นะครับสาย ไม่ใช่เป็นสายเจ้าจอตัวนี้นะครับเนี่ยสายใหญ่ สายเล็กนี่ก็จะเป็นของ เจ้า ตัวนี้ สายนี้นะสายนี้ก็จะเป็นของตัวนี้ มา ทีนี้ เดี๋ยวลุงน้ำตาลเนี่ยต่อสายเสร็จอะไรเสร็จก็จะลองเปิดเครื่องเทสดูนะครับว่าจะทำงานหรือเปล่า มาเปิดสวิตช์เลย ก็หลังจากเปิดเครื่องเขาก็จะรีเซ็ตตัวเองนะครับ
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญยินดีให้บริการค่ะ
แล้วเขาก็จะเซตไปที่ ตัวรับแบงค์ ตัวรับเหรียญ เซตโปรแกรมเสร็จแล้วก็หน้าจอจะขึ้นเป็นหน้าจอปกตินะครับ ก็ ตอนนี้กำลังรีเซ็ตมาที่นี่ตัวรับแบงค์ใช้ได้เรียบร้อยแล้วจะวิ่งเป็นไฟวิ่งปกติแบบนี้ ถ้ายังไม่รีเซ็ตมาที่ตัวรับแบงค์เนี่ยตัวรับแบงค์จะขึ้นไม่พร้อมใช้นะครับ ตอนนี้ก็โอเค ลุงน้ำตาลเนี่ยตั้งราคาขายไว้ที่45 บาทนะครับต่อลิตรแล้วมาดูที่เจ้าจอตัวนี้ ก็ติดปกตินะครับเนี่ย โอเค ทีนี้ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองหยอดแบงค์ดูซิว่าใช้ได้เปล่า แบงค์ตัวนี้มันขาดนะครับอาจจะหยอดยากนิดนึงเพราะมีเนี่ยขาดด้านล่างด้านไหนเดี๋ยว มันจะมีขาดเป็นแบงค์ที่ขาดก็จะนี่นะครับเนี่ย มันก็จะ หยอดยากนิดนึง มาลองหยอดจะได้ไหม เนี่ย ต้องค่อยๆกลับเพราะว่ามันเป็นแบงค์ขาดไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเอาแบงค์50ดีกว่านะครับ
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
ก็ตอนนี้มันก็สั่งงานแล้วนะครับ ก็ลุงน้ำตาลตั้งไว้ลิตรละ45 บาทนะครับก็มันก็ขึ้นลิตรกะหน่อยๆนะครับ ซึ่ง ข้อดีของบอร์ดรุ่นนี้ มันจะมี จำนวนเงินที่เราหยอด แล้วก็บอกจำนวนลิตรที่เราจะได้ ส่วน จอแสดงผลนะครับ ก็จะแสดง ผล จำนวน ปริมาณน้ำมันในตู้นะครับ ไป ทีนี้ จะลองหยอดอีกทีจาก50ก็จะเป็น100นะครับ โอเค ก็จะได้2 ลิตร 2 2นะครับ ก็ เป็น EP ที่ลองมาเทสบอร์ดนะครับว่าทำงานเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วเดี๋ยว โน่นให้ดูเลยลุงน้ำตาลเอาตู้ซิงเกอร์มา modify 2ตู้นะครับ มาเดินระบบใหม่2ตู้เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ประกอบชุดบอร์ดชุดอะไรเข้าไปนะครับชุดบอร์ดตัวรับแบงค์อะไรเข้าไป แล้วก็ จะนำ จำหน่ายให้ FC นะครับ โอเค เดี๋ยว มาลองอีกทีนะครับ ว่า ปิดเปิดเครื่องแล้วจะทำงานได้หรือเปล่า ซึ่งข้อดีของบอร์ดรุ่นนี้ก็ อีกอย่างก็คือ มันจะคล้ายๆบอร์ดสีนะครับบอร์ดสีซึ่งเป็นบอร์ดซิงเกอร์รุ่นเก่าเนี่ยเวลาเราปิดเปิดเครื่องเนี่ย มันก็จะลบยอดเงินที่เราหยอดไปโดยอัตโนมัติ มันไม่เหมือนบอร์ดมันจะมีบอร์ดของวีนัสบอร์ดพิจารันเนี่ย ก็ซึ่งบอร์ดนั้น จะต้องมากดลบเองนะครับต้องเข้าเมนู แล้วกดออกมันยอดมันถึงจะลบไปนะครับ ดูนะว่าตัวเลขเนี่ยจำนวนเงินที่หยอดมันจะหายไปหรือเปล่า ตอนนี้ปิดเครื่องละ โอเค เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเปิดเครื่องใหม่นะครับ เรามาดูนะครับว่าจำนวนเงินที่เราหยอดไปเมื่อกี้จะยังอยู่หรือเปล่า มาเปิดเครื่องเลย ตอนนี้เห็นไหมถ้าระหว่างที่เขารีเซ็ตตัวเนี่ย ตัวรับแบงค์จะขึ้นสถานะไม่พร้อมใช้นะครับ จอก็จะขึ้นแบบนี้ ยังไม่พร้อมใช้นะครับ
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญยินดีให้บริการค่ะ
เขาจะเซตมาสั่งมาที่แบงค์ สั่งมาที่แบงค์เสร็จก็รอเซตมาที่ตัวหยอดเหรียญ หยอดเหรียญเสร็จก็จะมาที่หน้าจอนี้ พอเซตมาหน้าจอนี้ก็จะเซตมาที่ตัวรับแบงค์อีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็พร้อมใช้ละ หน้าจอก็ขึ้นแบบนี้ละ เดี๋ยวขออนุญาต โอเคตอนนี้ก็ระบบก็พร้อมใช้แล้วนะครับ เหลือแค่ เอาไปประกอบก็ใช้ได้แล้ว
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
ก็คือเวลาเราหยอดตังค์เนี่ยเขาก็จะบอกให้เราทำอะไรบ้าง หลายๆคนไม่ชอบไปบีบหัวจ่ายนะครับ แล้วก็บอกน้ำมันไม่ออก ก็โอเคครับสำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลก็มาเทสบอร์ด ซิงเกอร์รุ่นดิจิตอลเนี่ยของเจ้าตู้ตัวใหญ่เนี่ย ให้เพื่อนๆดู ก็ ส่วนการเซต ค่าตั้งราคาอะไรเนี่ย รู้สึกว่าลุงน้ำตาลจะทำไว้แล้วนะ แต่ก็ถ้าใครอยากจะดูการตั้งค่าตั้งราคาตั้งเวลาอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็ทัก คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะทำให้ดูใหม่ โอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ